สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีพฤษภประจำปักหลังของเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีพฤษภประจำปักหลังของเดือนธันวาคมปี 2564 กันเลยครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านเป็นจำนวนมากหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับการทำนายดวงในคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายหรือว่าปักสุดท้ายของปีพุทธศักราช 2564 แล้วนะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำนายดวงประจำปี 2565 กันนะครับดังนั้นหากว่าท่านใดนะครับผมต้องการอยากจะเช็คดวงประจำปี 2565 แล้วก็เป็นการเช็คดวงแบบส่วนตัวนะครับก็สามารถที่จะติดต่อผมเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 นั้น เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาทั้งหมด 10 ใบนะครับไพ่ใบแรกนี่ผมจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง หมายถึงตัวตนของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภได้ไพ่2ดาบเป็นไพ่ใบแรกนะครับ นั่นหมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้น เป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารบ้านเมือง ติดตามเรื่องเกี่ยวกับทุกๆ อย่างนะครับ แม้กระทั่งกระแสของโลกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ เป็นคนที่อินเทรนด์เป็นคนที่ไม่ตกยุคนะครับ และนอกจากนั้นชาวราศีพฤษภนั้นยังเป็นคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการสื่อสารนี่นะครับ บอกได้เลยนะฮะว่าชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่มีความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของพวก IT พวกอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็พวกสื่อออนไลน์ทั้งหลายนะฮะที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้ ชาวราศีพฤษภหลายๆท่านนี่นะครับ ประสบผลสำเร็จก็คือทำมาหากินทำมาค้าขายในสื่อโซเชียลหรือว่าสื่อออนไลน์ ประสบความสำเร็จมานักต่อนักแล้วนะครับ ดังนั้นชาวราศีพฤษภนี่นะครับ ถ้าหากว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะฮะทำมาค้าขายอะไรก็ตามแต่ ท่านไม่ควรที่จะพลาดสื่อออนไลน์นั่นเองนะครับ ท่านสามารถที่จะโปรโมทเกี่ยวกับทางด้านของกิจการร้านค้าต่างๆของท่าน ผ่านสื่อออนไลน์ แล้วท่านจะทำได้ดีกว่าราศีอื่นๆด้วยนะครับ ชาวราศีพฤษภ ส่วนไพ่ใบที่ 2 นี้คือไพ่ Page of Wands นี่นะครับ หมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นน่ะไม่ค่อยได้อยู่ในถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของตัวเองนั่นเองนะครับ บางท่านนี่ต้องจากบ้านมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ บางท่านนี่อาจจะมาอยู่กับทางด้านของญาติพี่น้อง มาเรียนอยู่ต่างจังหวัด มาเรียนอยู่ต่างอำเภออย่างนี้เป็นต้นนั่นเองตั้งแต่เด็กนะครับ ส่วนบางท่านนั้นนะครับ ผมพอเรียนจบแล้วก็อาจจะไปทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างแดน บางท่านนี่นะครับไปอยู่ไกลถึงต่างประเทศเลยนะ ชาวราศีพฤษภนี่นะครับ จริงๆแล้วดวงของชาวราศีพฤษภนั้นได้ออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองมาถือว่าถูกโฉลกนะครับ อยู่ในบ้านเกิดของตัวเองก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นความเจริญรุ่งเรืองแล้ว จะสู้ออกมาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไม่ได้นะครับ เพราะว่าดวงของชาวราศีพฤษภจะถูกโฉลกในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภนี่นะครับ ถ้าเป็นในลักษณะของการทำธุรกิจ ผมถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นเนี่ยเป็นนักธุรกิจในสายเลือดเลยก็ว่าได้นะครับ บางคนนี่นะครับผมอาจจะไม่เคยทำการค้าการขายเลย เพียงแต่ในช่วงแรกๆนี่อาจจะไปดูเขาหรือว่าไปทำงานกับเพื่อนไปทำงานกับทางด้านของบริษัทห้างร้านต่างๆ เห็นแนวทางในการทำมาค้าขายแล้วก็เอามาทำธุรกิจของตัวเอง มักจะประสบผลสำเร็จ แต่ว่าชาวราศีพฤษภนี่จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็ บอกได้เลยนะครับแม้กระทั่งคนใกล้ตัวแม้กระทั่งแฟนนี่นะครับก็ยังถือว่าเป็นเรื่องราวของการค้าการขายเรื่องของธุรกิจด้วยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองสรุปแล้วถ้าเป็นเรื่องราวของการบริหารจัดการเรื่องราวของการ management เรื่องราวของการทำมาค้าขายผมบอกเลยนะครับว่าชาวราศีพฤษภนั้นมีหัวทางด้านนี้แล้วก็ทำทางด้านนี้ได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภครับผมในช่วงของปลายปีนี้ในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับท่านได้ไพ่ Knight of Wands ด้วยนั่นหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้อยู่กับที่นะครับจะต้องเดินทางไปนั่นจะต้องเดินทางไปนี่เพราะว่าบางท่านนี่นะครับได้กำหนดเป้าหมายชีวิตเอาไว้ว่า งานที่ตัวเองทำมาเนี่ยมันจะต้องเสร็จก่อนในช่วงปีใหม่บางคนบอกว่ามันจะต้องเสร็จก่อนในช่วงของคริสต์มาสนี้ด้วยซ้ำดังนั้นในช่วงนี้จึงอยู่ไม่ติดนั่นเองนะครับผมอยากจะเคลียร์งานต่างๆให้มันเสร็จสิ้นก่อนปีใหม่นั่นเองนะครับหากว่าไม่เสร็จสิ้นก่อนปีใหม่ไปเที่ยวก็ไม่สนุกนะอยู่บ้านก็ไม่สนุกนะครับในช่วงของเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่นะครับดังนั้นท่านก็เลยจะต้องออกไปติดต่อกับลูกค้าออกไปประสานงานกับลูกค้าไปเจรจาต่างๆตัวท่านเองจะไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศจะไม่ได้อยู่ที่ทำงานนั่นเองนะครับผมจะเดินทางตลอดนะฮะแล้วก็ในปลายปีนี้แน่นอนล่ะนะครับผมถ้าเป็นไพ่ยิปซีนี่สังเกตดูได้ง่ายนะครับถ้ามีรูปทางด้านของม้านั่นหมายความว่าท่านจะต้องได้เดินทางบางท่านนั้นอาจจะได้ไปท่องเที่ยวบางท่านนั้นอาจจะได้กลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เยี่ยมญาติพี่น้องนะครับที่ต่างจังหวัดอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นดวงของการเดินทางนั่นเองในช่วงปลายปีนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภครับมาดูซิว่าธุรกิจด้านใดของท่านจะดีนะครับในช่วงของ ปักสุดท้ายหรือว่าในช่วงของครึ่งเดือนสุดท้ายของปี 2564 นี้นะครับ ท่านได้ไพ่ใบนี้นะฮะไพ่ราชินีพระจันทร์นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านของพวกแฟชั่น ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกของแฟชั่นความสวยความงามของผู้หญิงอย่างเช่นพวกเครื่องสำอางเครื่องประดับทั้งหลายนะครับร้านเสริมสวยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็รวมไปถึงพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมนะครับผมอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนี่บอกได้เลยนะฮะว่าธุรกิจนี้จะถูกโฉลกกับชาวราศีพฤษภมากๆในช่วงของปลายปีนี้จะขายได้ดีจะมีลูกค้ามาอุดหนุนอย่างเนืองแน่นเลยนะครับถ้าหากว่าชาวราศีพฤษภที่ทำธุรกิจทางด้านนี้นะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผม นี่คือไพ่ Eight of Cup นะฮะ ถ้าเป็นเรื่องราวของความรักความสมัครสมานสามัคคีในครอบครัวนั้น ผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ มีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองกับครอบครัวแน่นอนล่ะนะครับในช่วงของปลายปีนี้หลายๆท่านก็มีการวางโปรแกรมกันไว้แล้วนะครับว่าจะมีการนัดญาตินะฮะจะมีการเฉลิมฉลองกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปาร์ตี้กันหลายครั้งหลายคราเลยทีเดียวดังนั้นนะครับผมถ้าเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เรื่องของความรักสมัครสมานสามัคคีในหมู่เครือญาตินั้นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่ชาวราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของน้ำหนักการทานอาหารที่มากจนเกินไปนั่นเองนะครับในช่วงปลายปีนี้ต้องระมัดระวังนะครับคนที่ดูแลในด้านของหุ่นต่างๆคนที่ดูแลในด้านของสุขภาพบางทีมันก็อดใจไม่ไหวเอาหน่าเนาะนานๆทีไม่เป็นไรหรอกนะครับผมเลยปีใหม่ไปแล้วนะครับค่อยไปควบคุมเอาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่ว่าบางท่านที่ต้องควบคุมน้ำหนักโดยแพทย์สั่งนี่นะครับโดยแพทย์ห้ามนี่นะฮะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับผมสุขภาพสำคัญเหมือนกันนะครับอดใจบ้างก็แล้วกัน คราวนี้ท่านมีไพ่ King of Pentacles ด้วยนะครับบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะว่าชาวราศีพฤษภการค้าการขายการงานของท่านในช่วงของปลายปีนั้น ดีมากนะครับและที่สำคัญนะครับบอกได้เลยนะฮะว่า ช่วงปลายปีนี้ขายอะไรก็รวยขายอะไรก็ดีนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเพราะว่าดวงของท่านนั้นมีไพ่เหรียญที่ใหญ่ที่สุดในสำรับก็คือไพ่ King of Pentacles นั่นเองรับรองเลยนะครับว่าการค้าการขายการงานของท่านนั้นจะทำเงินให้กับชาวราศีพฤษภเป็นกอบเป็นกำเงินเข้ารัวๆเลยนะครับในช่วงของปลายปีนี้พูดแบบนี้เลยนะครับผมฟันธงอย่างนี้เลยนะฮะชาวราศีพฤษภครับคราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของไพ่ใบนี้กันหน่อยกันแล้วกันไพ่ Wheel of Fortune จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่วัฏจักรแห่งดวงชะตานะครับเป็นไพ่เกี่ยวกับทางด้านของวงล้อแห่งดวงชะตานั่นเองชาวราศีพฤษภครับชาวราศีพฤษภบางท่านเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเจอปัญหาหนักเหมือนกันกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้กับปัญหาของโรคภัยที่เป็นต่อเนื่องกันมาปี 2 ปีแล้วนี่นะครับทำให้หลายๆท่านนั้นค่อนข้างที่จะหนักจริงๆกับหน้าที่การงานกับการเงินกับชีวิตของท่านนะครับพอมาถึงในช่วงของปลายปี 2564 ก่อนที่จะไปถึงปี 2565 ถ้าหากว่าท่านได้ไพ่ใบนี้ตามตำรับตำราบอกว่าดวงของท่านนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับชาวราศีพฤษภพูดอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าแม้ว่าในช่วงของปลายปี 2564 นี่อาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ดีกว่าในช่วงของประมาณสักเดือนกันยาตุลาที่ผ่านมานะครับปลายปีนี้อะไรจะเริ่มดีขึ้นและปีหน้านี่นะครับบอกชาวราศีพฤษภได้เลยนะครับว่าเฮงมากๆแต่จะเฮงอย่างไรนั้นอยากจะให้ท่านไปดูคลิปนะครับการทำนายดวงครึ่งปีแรกของปี 2565 ของราศีพฤษภนะครับลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะฮะแล้วท่านจะรู้ว่าดวงของชาวราศีพฤษภนั้นปีหน้านี่เฮงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ชาวราศีพฤษภครับท่านมีไพ่ The Tower อยู่ในตำแหน่งที่4นะฮะไพ่นี้ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะฮะผมไม่อ้อมค้อมนะครับไพ่ใบนี้นั้นเกี่ยวกับเรื่องราวของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภได้นะครับในช่วงปลายปีนี้ท่านจะต้องเดินทางขับขี่ยวดยานพาหนะชาวราศีพฤษภจะต้องไม่ประมาทเป็นอันขาดนะครับในด้านของการดื่มเหล้าของมึนเมาต่างๆนี่ต้องระมัดระวังดื่มแล้วขับนี่นะครับผมรับรองเลยว่าท่านนั้นจะเจออุบัติเหตุใหญ่แน่นอนนะฮะแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเมาไม่ขับนะครับผมให้คนอื่นที่เขาไม่เมาขับนี่โอเคจะปลอดภัยนะครับและนอกจากนั้นการขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆต้องระมัดระวังมีสติจะเดินทางในช่วงของปีใหม่เป็นช่วงที่สำคัญนะครับในช่วงของปีใหม่สงกรานต์อะไรประมาณนี้มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมักจะมีทั้งผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตค่อนข้างเยอะแต่ว่าอยากให้ชาวราศีพฤษภไม่ประมาทเพราะว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยแต่ถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่ไม่ประมาทขับขี่ยวดยานพาหนะมีสตินี่นะครับไม่ขับเร็วจนเกินไปปฏิบัติตามกฎจราจรท่านก็จะปลอดภัยนะครับแต่ถ้าหากว่ามีไพ่ The Tower เข้ามาก็หมายความว่าอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มตกบันไดเข่าถลอกปอกเปิกอะไรประมาณนี้จนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆนะครับเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดอะไรประมาณนี้นะครับน่ากลัวเหมือนกันนะฮะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะชาวราศีพฤษภเมื่อท่านมีไพ่ The Tower เข้ามาเนี่ยผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนี่คือข้อดีของการดูดวงนะครับว่าเราเจอว่าในช่วงของปลายปี 2564 นี้ชาวราศีพฤษภอาจจะมีดวงเกี่ยวกับทางด้านของอุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นได้ท่านสามารถที่จะไปแก้เคราะห์ได้นะครับผมก็โดยการไปทำบุญนั่นเองนะครับจะทำบุญสังฆทานกับพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้นะครับหรือว่าจะทำบุญโดยการบริจาคทรัพย์เพื่อช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือไม่นะครับผมบางท่านนี่นะฮะอาจจะไปปล่อยนกปล่อยปลาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือสุดฮิตของการสะเดาะเคราะห์ก็คือการบริจาคเงินเพื่อซื้อโลงศพนะครับมอบให้กับบริษัทต่างๆถวายให้กับวัดวาต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ที่ดีมากๆและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ชาวราศีพฤษภได้ทำก็คือการสวดมนต์ไหว้พระและการนั่งสมาธินะครับให้จิตสงบนั่นเองพอจิตสงบแล้วท่านก็อุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราเรื่องร้ายๆจะได้กลายเป็นดีนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีใหม่อะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนทำบุญนี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับผม คราวนี้นะครับชาวราศีพฤษภเรามาคุยกันถึงเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ ท่านมีไพ่เกี่ยวกับทางด้านของโชคลาภและมีไพ่การเงินที่ดีมากๆเลยนะฮะชาวราศีพฤษภพูดถึงไพ่ Wheel of Fortune ก่อนกันแล้วกันอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณค่อนข้างมากนะฮะเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเรื่องราวของอุบัติเหตุอุบัติภัยนี่ก็จะซอฟลงนะครับเบาลงด้วยและเรื่องราวที่ไม่ดีต่างๆนะครับปัญหาชีวิตที่มีปัญหาอยู่เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นทุกอย่างนั้นมันจะมีทางออกมีทางแก้ไขของมันเองอย่างไม่น่าเชื่ออย่างนี้นะครับและไพ่ใบนี้ยังให้โชคเกี่ยวกับทางด้านของเงินทองยังให้โชคเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงด้วยนะครับชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะเสี่ยงดวงนะฮะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาสำหรับไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงมรดกตกทอดท่านอาจจะได้บ้านได้ที่ดินได้รถหรือบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนแถมมาด้วยนะครับสำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้คุณในมุมบวกมากๆส่วนไพ่ King of Pentacles อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับชาวราศีพฤษภดวงของท่านนี่จะเฮงในช่วงของปลายปีหรือว่าในช่วงก่อนสิ้นปีนี้แหละนะครับชาวราศีพฤษภอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นว่าไพ่ใบนี้จะให้คุณในการทำมาค้าขายในเรื่องราวของงานต่างๆท่านจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาท่านจะได้ผลกำไรก้อนใหญ่เข้ามาท่านจะได้เงินแบบฟลุกๆเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ค้าขายอะไรก็รวยการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงของปักสุดท้ายของปี 2564 นั้นปังอย่างแน่นอนดีอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีพฤษภร่ำรวยอย่างแน่นอนบางท่านนี่เป็นเศรษฐีก่อนที่จะถึงปี 2565 ด้วยซ้ำไปนะครับไม่น่าเชื่อว่าเหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วันนี่แต่ว่าบางท่านนั้นประสบผลสำเร็จมีโชคมีชัยได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาร่ำรวยเป็นเศรษฐีนั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภไพ่ของท่านการเงินของท่านนั้นค่อนข้างดีมีโชคที่ดีด้วยนะครับคราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้าง ความรักของชาวราศีพฤษภนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นไพ่ Wheel of Fortune นี่จะดีอยู่บ้างว่าบางท่านนี่นะครับที่ไม่มีคู่นะครับในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะได้เจอคู่ที่ดีก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นไพ่ใบนี้คือไพ่2ดาบแล้วก็ไพ่ The Tower นี่นะครับไพ่2ใบนี้ตีความหมายได้ว่าถ้าเป็นบางคู่นี่ครับอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่รู้จบไม่รู้สิ้นมีปัญหาระหองระแหงกันมาได้สักระยะหนึ่งเนื่องจากว่าเรื่องราวของความคิดไม่ตรงกันนะครับผมวิถีชีวิตไม่ตรงกันการมองชีวิตไม่ตรงกันอย่างนี้มันก็เลยทำให้เกิดความทะเลาะกันบางท่านที่อยู่ด้วยกันได้ไม่นานนะครับคุยกันได้ไม่นาน5นาที10นาทีบงเบงบงเบงมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วอย่างนี้เป็นต้นสำหรับไพ่ใบนี้นะครับ ส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่ The Tower ถ้าเป็นเรื่องของความรักบางท่านเนี่ยเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแล้ว มีโอกาสที่จะต้องเลิกลากันไปนะครับถ้าหากว่ามันเข้ากันไม่ได้เลยจริงๆมีแต่ปัญหามีแต่นู่นมีแต่นี่อยู่ตลอดมันไม่มีความสุขแบบนี้ผมก็สนับสนุนนะครับว่าควรที่ต้องแยกย้ายกันไปลองไปเลือกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับว่าคนที่เราจะเลือกต่อไปนั้นเรารู้แล้วล่ะว่าการคบกันในช่วงที่ผ่านมามันมีปัญหาและอุปสรรคยังไงบ้างการเลือกคู่ครั้งต่อไปนั้นเราจะต้องเลือกให้ตรงใจเรามากที่สุดมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆอันนี้จะดีกว่านะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่สี่ถ้วยถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ไม่ดีด้วยเช่นกันนะครับเป็นความรักที่ไม่สมหวังเป็นความรักที่ไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าตัวท่านเองนั้นบางทีอาจจะไปคาดหวังกับคนรักมากจนเกินไปนะครับว่าคนรักจะต้องเป็นแบบนั้นจะต้องเป็นแบบนี้หรือไม่บางท่านนี่วางสเปคไว้สูงจนเกินไปซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับที่เราจะได้คนรักหรือว่าคู่รักดั่งใจเราซะทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมมันเป็นเพียงนวนิยายมันเป็นเพียงความฝันเท่านั้นนะครับชีวิตจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นบางท่านนั้นทุ่มเทความรักให้กับคนรักของเราแบบเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาคืนกลับมาให้เรานั้นโอ้โหไม่สนใจเราเลยไม่รักเราเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองแบบนี้ก็เป็นความรักที่ไม่สมหวังด้วยเช่นกันบางท่านไปรักเขาแต่เขาไม่รักเราแต่ว่าคนที่เราไม่รักไม่ชอบกลับมารักเราแบบนี้นะครับแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวแล้วก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับชาวราศีพฤษภ ส่วนไพ่ใบนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวคือความรักในครอบครัวของชาวราศีพฤษภนั้นดีนะครับในช่วงปลายปีนี้จะมีการเฉลิมฉลองครอบครัวอบอุ่นนะครับได้เจอมิตรได้เจอสหายได้เจอญาติพี่น้องอบอุ่นมากๆเลยนะครับ มาตบท้ายด้วยไพ่ใบนี้กันแล้วกันนะฮะสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือ ไพ่ราชินีพระจันทร์ไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเป็นผู้ชายชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงปลายปีนี้ท่านอาจจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งบุคลิกหน้าตาดีนะครับน่ารักสเปคท่านชัดๆเลยนะครับผมรูปร่างหน้าตาหุ่นนี้ยังกับนางแบบว่างั้นเถอะแหมทำให้ท่านนี้นะครับใจไขว้เขวเลยนะฮะบางท่านนี้นะครับอาจจะมีผู้หญิงหน้าตาดีเข้ามาในชีวิตอาจจะได้คบกันอาจจะได้อยู่ด้วยกันแต่บอกเลยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยถ้าเอามาเป็นแฟนมาเป็นภรรยาเนี่ยไม่ดีนะครับเพราะว่าตัวเขาเองจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเข้าใจยากนะเป็นคนที่เอาแต่ใจสวยแต่ว่าเอาแต่ใจและที่สำคัญเขารักอิสระท่านจะไปควบคุมอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับเขาอยากจะไปก็ไปเขาอยากจะมาก็มาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองถ้าหากว่าเป็นเรื่องของความรักเรื่องของการอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขนะฮะแบบเรื่องราวของเซ็กว่างั้นเถอะนะครับถ้าเป็นในเรื่องหลักแบบนี้โอเคนะครับผู้หญิงคนนี้ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าจะเอามาเป็นแม่บ้านเอามาเป็นแม่ของลูกนั้นไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับส่วนในมุมของผู้หญิงกันบ้างผู้หญิงชาวราศีพฤษภครับในช่วงของปลายปีนี้อาจจะมีผู้ชายที่มีบุคลิกดีหน้าตาดีดูท่าทางภูมิฐานนะครับดูท่าทางมีฐานะ มาจีบท่านมาชอบท่านนะครับผมบางทีอาจจะทำให้ท่านนั้นไขว้เขวไปบ้างในลักษณะแบบนี้แต่ว่าท่านอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจที่จะรับรักเขานะครับต้องดูเวลาต้องให้เวลาสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าคนคนนี้อาจจะมีภรรยาแล้วมีครอบครัวมีลูกเต้าแล้วตัวท่านเองนั้นอาจจะตกเป็นเมียน้อยเมียเก็บเขาได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองต้องระมัดระวังต้องดูให้ดีนะครับไม่เช่นนั้นท่านอาจจะพลาดพลั้งเป็นโลกใบที่2ใบที่3ของเขาได้นะครับชาวราศีพฤษภฉะนั้นฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมปี 2564 นะครับเป็นปักสุดท้ายของปี 2564 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภครับหากว่าท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านนะครับช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ได้และตัวผมเองนี่จะเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ